สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยในนามของทีมงานบ้านดาวนำโชคของเราเนี่ยนะฮะ ก็มีของมานำเสนอพวกท่านอีกแล้วนะครับผม นั่นก็คือ เลขเด็ดตาทิพย์ เลขเด็ดตาทิพย์นะครับของท่านอาจารย์ต่ายนะลูกพี่ผมเองนะครับผม ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์ของท่านอาจารย์ต่ายนะฮะที่ได้รวบรวมมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ตัวเลขนะฮะ ในวันที่ท่านจะต้องเสี่ยงโชคกันนะครับ ซึ่ง ไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะฮะ มีโชคลาภเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับ เล่มนี้เนี่ยตอนนี้เพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าท่านซื้อตอนนี้นะครับ เราจะแถมตัวนี้ให้ท่านไปนะฮะ นะครับกำไลพี่ปีเซียนะครับผม ซึ่งช่วงนี้เนี่ยสายมูนะฮะได้รับความนิยมมากนะครับ นะครับทำให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ ห้อยแขวนไว้หันเข้าหาตัวนะฮะ ถ้าท่านอยู่มือซ้ายท่านต้องเอาปากมาอยู่ทางทางตัวท่านนะครับ นะฮะขวาเช่นเดียวกันนะครับให้ปากอยู่ทางตัวท่านนะฮะ ให้หันเข้าหาตัวนะครับจะนำโชคนำลาภนำวาสนามาให้แก่ตัวท่านนะฮะ โอเคครับทีนี้ เราจะมาพูดถึง เครื่องรางของขลังนะครับ ที่ถ้าเกิดท่านไปอยู่ในบ้านท่านเนี่ยท่านต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วนะฮะผมเชื่อว่ามีอะไรอย่างหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ช่วงคือตอนนี้รายการที่เป็น channel เอ่อในในช่วงเวลาของผมประทานโทษไม่ใช่ channel ในช่วงเวลาของผมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามช่วงนะฮะก็คือเลิกมงคลให้โชคแจกตัวเลขกันก่อนนะครับแล้วมาพูดเรื่องโหราศาสตร์แล้วจะมาพูดถึงเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพิธีกรรมประวัติศาสตร์ของ เอ่อเกี่ยวกับทางด้านวัตถุมงคลด้านพิธีกรรมเนี่ยรวมถึงสายเทพด้วยนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะเล่าเกี่ยวกับสายเทพให้ฟังเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามผมนะ ถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับเช่นอยากรู้ประวัติพระราหูจังเลยอยากรู้ประวัติพญาครุฑพญานาคทำไมเป็นศัตรูกัน พระนารายณ์ตีศูนย์ของพระศิวะสุทัศนจักรของพระนารายณ์อาวุธศรต่างๆไม่ว่าจะเป็น ศรของพระพรหมนะครับ ศรพระวิษณุหรือแม้แต่อาวุธของพระศิวะนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า บางถ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่ารู้สึกจะใช้คำว่า วิษณุอัสตรานะครับก็คืออัสตราก็คือศาสตรานั่นเองนะฮะก็คืออาวุธของพระวิษณุก็คือพระพระนารายณ์นั่นเองนะครับพระศิวะเราใช้รู้สึกจะใช้คำว่า ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่า ปสุปัตอัสตราหรือเปล่านะครับศรปสุปัตอย่างปสุปัตอัสตราอย่างเงี้ยวิษณุอัสตรานะครับพรหมาอัสตราก็คือศาสตราแห่งพระพรหมศาสตราแห่งพระวิษณุนะครับแล้วก็ศาสตราแห่งพระศิวะเนี่ย มีฤทธิ์อะไรบ้าง นะฮะบางท่านชอบอู้ดูหนังอินเดียชอบมากเลยแต่ไม่รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยสร้างจากอะไรนะครับหรือแบบไหนถ้าท่านอยากรู้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะฮะ ท่านคอมเมนต์ไว้ในคลิปนะครับในคลิปไหนของผมก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาตอบท่านนะฮะมาพูดให้ท่านฟังนะครับเผื่อท่านใดท่านหนึ่งบางคนงงเอ๊ะทำไมใน เอ่อ กษัตริย์สมัยก่อนถึงต้องมีเครื่องราชกุณฑภัณฑ์ทั้งห้า มีพระขรรค์ มีจักร มีตีอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อแทนแก่อะไรบ้างนะฮะ ตามความเชื่อแบบโบราณเนี่ย ท่านก็จะได้รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยสื่อถึงอะไรนะครับ สื่อถึงอะไรบ้าง แล้วทำไมสังพราหมณ์ถึงต้องใช้ ทำไมเวลาพิธีกรรมทำไมต้องมีสัง สังแทนอะไร แทนเทพอะไร ท่านจะได้ทราบนะฮะ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวข้องกับเครื่องรางของขลังก่อนนะครับ เราต้องเท้าความก่อนว่า โดยลักษณะวิชานะครับ ที่เราเรียกกันว่า เอ่อ ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึง เราเรียกกันว่าอาถรรพ์ศาสตร์นะครับ อาถรรพ์ศาสตร์แปลว่าลึกลับนะ ไม่ใช่แปลว่าน่ากลัวเป็นของอาถรรพ์อะไรทั้งสิ้น แปลว่าลึกลับนะครับ แปลว่าลึกลับ แปลว่าไม่ใช่วิชาที่คนทั่วไปจะเข้าเรียนถึงได้ นะครับ อาถรรพ์ศาสตร์หรือไสยเวทก็ดีในคัมภีร์พระเวทเนี่ย ในความเชื่อของคนไทยเราเนี่ย เราจะถือว่าศาสตร์ต่างๆเนี้ยจะแบ่งออกหลักๆเลยเป็นห้าหน่วย ห้าหมวดด้วยกันนะครับ คงกระพัน คงกระพันได้แก่อะไร ได้แก่ฟันแทงไม่เข้า หนังเหนียวนะครับ ชาตรี ท่านจะได้ยินว่าคงกระพันชาตรี ชาตรีนี่คือของหนัก เวลากระทบถูกตัวท่านเนี่ยจะกลายเป็นของเบานะครับ เป็นของเบานะ ชาตรีนะ ต่อมาวิชามหาอุดคืออะไร วิชามหาอุดนั้นคือ เกี่ยวกับข้องกับปืนไฟโดยเฉพาะครับ ปืนยิงไม่ออกนะครับ ปืนแตกนะครับผม หรือแม้แต่ทำให้กระสุนนั้นด้านนะฮะ นี่เป็นความเชื่อของคนไทยนะนะครับ ต่อมาคือแคล้วคลาดปลอดภัย หรือเราเรียกกันว่าดั้งเดิมเขาจะเรียกว่าเพชรฉลีกนะครับผม หรือคนสมัยนี้เรียกว่าแคล้วคลาดนะ คือ อาวุธเช่นธนูหรือกระสุนปืนเนี่ย เมื่อวิ่งเข้ามาหาเราแล้วนะครับ มักจะเลี้ยวเบนออกไม่โดนเรา นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับว่านยาครับ การใช้ยาว่านยา การต่อกระดูก การเป่านะครับ เคยได้ยินทางอีสานจะมีหมอเป่า กระดูกแตกกระดูกหัก โดนแมลงสัตว์กัดต่อย หมอเป่าหมดนะฮะ สมัยก่อนไม่มีโรงหมอนะครับ เป็นความเชื่อของคนไทยโบราณนะ วันนี้ผมจะพูดถึงเครื่องรางบางอย่างที่มีพลังเหล่านี้อยู่ นะครับ โดยเฉพาะคนเนี่ยทวินหากันมากเลยเนี่ยท่านจะเห็นตามข่าวหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ท่านเขียนทวินหากันมากเลยคงกระพัน เหนียวไว้ก่อน คือ <coughs> คำว่าเหนียวเนี่ย มันรวมถึงตะปูกับหนามด้วยนะ คือ เขาว่ากันนะว่าถ้าคนที่เหนียวมากๆสมัยก่อนเหยียบตะปูตะปูไม่เข้าเท้านะครับ หรือแม้แต่เหยียบหนามเนี่ยหนามก็หักนะ สมัยก่อนนะ <laughs> สมัยนี้ท่านจะไปลองเหยียบนะครับ คือด้วยด้วยความที่เกิดการเรียนและเกิดการฝึกจิตมานะครับ มันทำให้สิ่งเหล่านั้นมีพลังนะฮะ แต่ท่านจะแต่ท่านจะได้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ อย่าได้เฮ้ยไม่ใช่ว่าได้มาปุ๊บแล้วอยู่ดีท่านเดินโซโซโล่ตะปูเลยนะ ผมไม่แนะนำนะ อาจจะทะลุเท้าขึ้นมาเย็บวุ่นวายนะครับผม อันนี้ผมพูดในเชิงเก็บประวัติศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องรางเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยรบทัพจับศึกเนี่ยของโบราณเนี่ยพระเครื่องนี่ยังไม่ได้มีมากมายแพร่หลายนะครับ เก่าแก่สุดเท่าที่ผมจะ รู้สึกว่าจะเป็นพระรอด นะฮะกูรัตมหาวัน พระรอดลำพูนลำพูนใช่ลำพูนนะครับ เอ่อนั่นแหละเก่าแก่สุดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีตั้งแต่สมัยพระนางเจ้าจามเทวีโอนานมากนะฮะ เป็นพระเครื่องที่เก่าแก่ชนิดหนึ่งเหมือนกัน อีกองค์หนึ่งนะครับก็คือพระขุนแผนกุต่างๆนะครับพูดถึงความเก่านะ สมเด็จนี่เพิ่งมาทีหลังยุครัชกาลที่ห้าที่หกนะครับสี่ ห้า หกนะครับ เอ่อที่มีมูลค่าสูงๆอย่างพระสมเด็จอย่างพระเกจิเนี่ยเริ่มมายุคหลังๆเท่านั้นเองเก่าแก่กว่านั้นก็จะเป็นพระเครื่องเป็นเครื่องพระเครื่องดินเผาโบราณนะครับเช่น เอ่อ พระขุนแผน นะครับไม่ว่าจะเป็นพายคู่พายเดี่ยวทรงพลใหญ่ทรงพลเล็กหรือจะเป็นยอดขุนพลอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เอ่อพระปีรันนะครับเอ่อพระเม็ดขนุนทุ่งเศรษฐีอย่างเงี้ย เอ่อหรือแม้แต่พระกุวัดพระรูปพระขุนแผนไข่ผาซีกนะซึ่งอันนี้ผมชอบมากนะฮะพระขุนแผนไข่ผาซีกนอกจากจะมีผลในเรื่องของ ของของความคงกระพันแล้วยังมีผลในเรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ด้วยนะครับถือว่าเป็นพระที่ ไม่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 มีค่าคอมมิชชั่นอะไรจากใครทั้งสิ้นนะฮะ โดยส่วนตัวแล้ว ถ้าท่านจะหาพระเครื่องสายเสน่ห์สูงสุดนะผมแนะนำเลยขุนแผนไข่ผาซีก ประสบการณ์ตรงนะครับเคยมีเพื่อนคนหนึ่งมี นะครับได้รับความเมตตาเยอะมาก นะฮะพระขุนแผนเนี่ยโดยเฉพาะไข่ผาซีกเนี่ยเป็นพระที่ที่เอ่อ มี จะเป็นลูกกลมๆนะเหมือนเหมือนเมล็ดไข่เหมือนไข่ฮะแล้วผ่าครึ่งเขาเรียกไข่ผาซีกนะฮะข้างหลังจะอุ้มๆนูนๆหน่อยนะครับท่านไหนมีแล้วต้องการความเมตตามหานิยมเนี่ย ท่านมีห้อยไว้ได้เลยนะฮะ หรือว่างๆก็เกิดว่ามีโอกาสถ้าแอดไลน์ผมก็ส่งมาให้ดูก็ได้นะฮะว่าแบบเฮ้ยอาจารย์นี่มันคือพระอะไรอะไรเงี้ย ผมพอจะมีความรู้บอกได้แต่ผมไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะไม่ได้เป็นเซียนพระอันนี้ผมพูดในแง่วาสาเฉยๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีที่เราเรียกว่ากู่สุโขทัยนะฮะพระลวงลางปืนนะครับพระหูยานพระท่ากระดานนะฮะ ชินราชใบเสมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะเขาเรียกเขาเราจะเรียกว่าช่วงนี้ว่าเบญจภาคียุคสุโขทัยนะครับพระล่วงหลังลางปืน พระหูยานพระท่ากระดาน ชินราชใบเสมาและพระมเหสวนนะฮะ เท่าที่ผมมีความรู้ในเรื่องพระเครื่องนะในจุดๆนี้นะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนเนี่ยเสกเพื่อคงกระพันทั้งนั้นนะครับไม่ได้เสกเพื่อเมตตามหานิยมอย่างเดียวนะฮะเว้นแต่ว่าท่านจะไป พอเมื่อก่อนรบทัพจับศึกซะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วเครื่องรางสายเสน่ห์ของคนไทยสมัยก่อนนะนะจะเป็นสีผึ้ง นะฮะสีผึ้งเอ่ย ถ้าถ้าในหนังที่เราเห็นก็น้ำมันพรายนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ไปหานะอันนั้นของแรงนะครับไม่เอานะ สีผึ้งนะครับสีผึ้งเนี่ยจะใช้บ่อยมากนะครับการใช้เครื่องหอมทาตัวเสกแป้งผัดหน้านะครับนุ่งห่มผ้าเป็นมงคลส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีผึ้งทั้งนั้นสีที่ปากนะครับเขาจะเรียกสีผึ้งสีปาก นะฮะหรือติดชายสบายนะครับหรือเอ่อการแตะตามร่างกายของหญิงสาวที่เราหมายปองนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดโบราณนะครับสมัยนี้อาจจะหาของที่ขลังๆอย่างนั้นยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเดิมเขาใช้กันแบบนี้นะฮะแล้วก็ผงอิทธิเจนะครับนี่คือผงเสน่ห์ถ้าไปอ่านขุนช้างขุนแผนฉบับกรมศิลปากรท่านจะเห็นฉากที่ขุนแผนเนี่ยสำเร็จวิชาผงอิทธิเจเนี่ยแล้วแล้วเอาผงเนี่ยเก็บไว้นะครับเคยเป่าใส่รู้สึกผมไม่แน่ใจว่าเป่าใส่ใครบ้างนางวันทองหรือสายทองนี่แหละในวรรณคดีนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะผงอิทธิเจเป็นผงมหาเสน่ห์ผงหนึ่งครับ ทำให้ ท่านสามารถที่จะใช้คาถามหาละรวย ใส่ใครที่ท่านหมายปองได้นะครับในสมัยก่อนนะฮะ นะครับทีนี้ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีตะกรุด นะครับตะกรุดเนี่ยก็คือแผ่นโลหะนะฮะท่านจะต้องเลือกวันที่เป็นมงคลนะครับแผ่นโลหะเนี่ยจานด้วยยันต่างๆยันนะทรหดก็ดีจริงๆแล้วยันกับนะนี่แยกกันนะครับแล้วแต่อาจารย์ท่านไหนจะสำเร็จนะยันเนี่ยก็ต้องมีการผูกอีกทีนึงนะครับแต่นะนี่คือคือนะเลยนะมีร้อยแปดยันก็มีร้อยแปดนะฮะ ยันนะ แล้วก็ปลูกเสกแล้วก็ใส่พลังคาถาอาคมที่เป็นจิตของเราเนี่ยเข้าไปนะครับให้คงกระพันชาตรีแล้วก็ทำการม้วนแผ่นโลหะนั้นให้กลมๆนะฮะให้เป็นกลมๆเพื่อเพื่อเอาเชือกร้อยเข้าไปได้ครับแล้วก็ไว้ห้อยติดตัวไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามและความสะดวกในการพกพาเท่านั้นเองจริงๆถ้าจะพกเป็นแผ่นสามมือเลยก็ได้นะครับผม นะครับจะเย็บติดอะไรผูกติดกับอะไรก็ได้เพียงแต่ว่ามันไม่สะดวกเท่านั้นเองฮะ ไม่ใช่ว่าแล้วตอนม้วนเนี่ยก็จะมีสูตรนะครับมีสูตรการกำกับทุกอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นตะกรุดนี้ไม่ได้ทำกันง่ายๆครับ เขาว่ากันว่าถ้าอย่างสายหลวงปู่ศุขเนี่ยจะต้อง ระเบิดน้ำก็คือจุดเทียนชัยระเบิดน้ำไปจานกันใต้น้ำเลยทีเดียวเชียว นะครับแล้วจานใต้น้ำเนี่ยหลักการของการทำยันเนี่ยจะไม่ให้อักขระเนี่ยไปทับกับกระดูกยันก็คือตัวโครงล่างของยันนะครับยันนั้นจะเสียทันทีเพราะฉะนั้นเกจิท่านจะต้องมีความแม่นยำในการลงอักขระมากเพราะอยู่ใต้น้ำครับอยู่ใต้น้ำอ่ะท่านต้องลงไปจานในน้ำอ่ะ ท่านต้องแบบโอ้ต้อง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 ใช้ขั้นตอนเยอะนะครับเลือกวันที่เยอะแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้จานกันได้ทุกคน นะฮะไม่ได้มี บางของโบราณโบราณเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นของมีค่าครับเพราะถูกทำมาด้วยความ ถูกต้องตามตำรานะครับทำกันมาสืบทอดกันมาด้วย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 ความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับเพื่อให้สิทธิ์ของท่านปลอดภัยนั่นเอง นะฮะทีนี้ นอกจากตะกรุดแล้วมีตะกรุดแล้วนะครับพระเครื่องแล้วต่างๆนะครับของขลังบางอย่างอย่างเช่น ที่เขาเรียกว่าคำกำจัดคำกำจายนะครับคำกำจัดคำกำจายเนี่ยคือปลายงาของช้างนะฮะ ซึ่งมันแข็งมากปกติมันจะไม่หักง่ายๆนะครับที่เขาเรียกคำกำจัดก็คือเวลาช้างตกมันนะครับ เขาจะเอางาเนี่ยไปประลองกับต้นไม้นะครับคือพูดง่ายคือช้างมีอารมณ์ทางเพศอยากผสมพันธุ์หงุดหงิดนะครับเจอต้นไม้ก็ใส่เลยตึบตึบตึบ ถ้าเกิดว่ามีงาสักอันนึงเนี่ยแทงเข้าไปในต้นไม้หรือแทงเข้าไปในดินนะครับแล้วเกิดมันหักเนี่ย เขาว่าปลายงาอันนั้นเนี่ยจะเป็นของที่มีเทวดารักษาทันทีเพราะมันไม่ใช่ของที่หาง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดช้างตกมันแล้วฟาดงาไปกระแทกกับวัตถุแล้วกระเด็นหัก เพราะฉะนั้น ปลายงาที่ติดอยู่กับต้นไม้หรือดินเนี่ยเราเรียกกำจัดเหมือนช้างกำจัดงาออก ส่วนปลายงาที่กระแทกถูกของแข็งแล้วหักออก กำจายนะครับเราเรียกกำจายก็คือกระจายออก เพราะฉะนั้นคำกำจัดคำกำจายใครที่มีเขาก็จะนิยมมาแกะเป็นองค์พระ เป็นองค์พระที่นับถือเป็นส่วนใหญ่แล้วปางดั้งเดิมเนี่ยมักจะเห็นพระปางปิดตาหลักๆเลยปางปิดตามาก่อนเลย นะครับก็คือเป็นหลักกุศโลบายของพระเกจิท่านเขียนเตือนไว้ว่า ปิดตาบ้างปิดหูบ้างปิดทวารทั้งอื่นๆบ้าง อย่าได้รับอะไรมากจนเกินไปนักให้สตินั้นอยู่กับตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะนิยมแกะเป็นองค์พระที่นับถืออย่างเช่นท่านไหนนับถือเป็นองค์พระอะไรก็แกะเป็นพระสมเด็จก็แกะได้นะฮะ แล้วก็ห้อยติดตัวไว้ถือว่าของนะเขาเรียกว่าของทนสิทธิ์นะครับคือมีพลังในตัวเอง นอกจากปลายงาแล้วก็จะมีคดคดต่างๆนะครับคดขนุนคดถั่วคดบัวคด โอ้เยอะแยะจิปาถะครับมันคือ เมล็ด ของผลไม้ ที่กลายเป็นทองแดง นะครับ ตามตำนานบางอย่างนี่หายากมากเช่นคดขนุน คดขนุนมัน จะหาถ้าที่ผมเคยอ่านหนังสือเจอนะในหนังสือแปดสิบแปดเครื่องรางของขลังเนี่ยนะฮะจากหนังสือนะวันนี้ผมไม่ได้ประสบการณ์ตรงนะเรียนนิดนึง เขาจะต้องไปต้นขนุนที่มันมีกลิ่นหอมประหลาดครับ แล้วกลิ่นหอมนั้นมาจากดิน ขุดลงไปประมาณหนึ่งศอกท่านจะเจอขนุนที่โตอยู่ในดิน แล้วท่านผ่าขนุนนั้นออกมาจะมีคดขนุนอยู่หนึ่งอันนะครับมันกลายเป็นทองแดงนั่นเองนะฮะเป็นของหายากอย่างหนึ่งนะครับ เขี้ยวหมูตันนะฮะเขี้ยวหมูตันอันนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงว่าเขี้ยวหมูตันเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาจากบางท่านนะฮะจากบางท่านนะไม่ได้มีเจตนาที่จะ อะไรนะครับ ท่านเขาเชื่อกันอย่างนั้นที่ผมไปเจอมานะคือเขาบอกว่าเขี้ยวที่ออกมานอกปากเนี่ยมันตันทุกอันอยู่แล้วนะฮะมันเป็นเขี้ยวไว้สู้แต่เขี้ยวหมูตันจริงๆมันจะเป็นเขี้ยวที่ถัดจากไอ้เขี้ยวสู้เนี่ยเข้ามาหนึ่งซี่ มันจะเป็นตอสามเหลี่ยมสักปลายนิ้วก้อยเนี่ยครับ เป็นเขี้ยวที่หมูตัวนี้จะหวงมาก มันจะต้องให้ตอนที่มันจะตายเท่านั้นหรือมันจะต้องให้กับคนที่มันรู้สึกว่ามีพระคุณกับมันเท่านั้น นะครับแล้วหมูที่มีเนี่ยก็จะเป็นหมูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับบางคนก็บอกว่าตัวใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆอาจจะหนักถึงร้อยกิโลร้อยกว่ากิโลสองร้อยกิโลด้วยซ้ำไปเป็นพญาหมูเขาว่าเสือเสืออะไรก็ไม่ยุ่งกับมันนะครับ มีตบะเดชะ พญาหมูตัวนี้ก็จะต้องให้เขี้ยวให้อะไรพวกนี้กับคนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกชะตาด้วยนะครับมันไม่ได้อยู่ดีไปงัดมันออกมานะมันจะต้องให้ด้วยตัวมันเองนะครับ เอ่อหรือแม้แต่สิ่งที่เราเรียกกันว่าเพชรตาแมวนะครับ เพชรตาแมวเนี่ยตามที่ผมเคยอ่านเจอนะครับนี้จากความรู้ของผมนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยหรือท่านไหนมีความรู้เพิ่มเติมจะจะบอกผมด้วยก็ได้นะผมยินดีนะฮะ ไอ้เพชรตาแมวเนี่ย เขาบอกว่าจะต้องเป็นแมวตัวเมียด้วยนะหลงมาและแมวตัวเมียนั้นจะต้องมีตาเป็นต้อก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าแมวหลงมาแล้วตาเป็นต้อเนี่ยถ้าผู้ใดเลี้ยงดูแมวตัวนั้นด้วยความเมตตาด้วยจิตรักใคร่เป็นกุศล แมวตัวนั้นเนี่ยพึงพอใจ พอเขาเสียชีวิตไปนะครับ เพชรที่อยู่ในที่เป็นต้อกระจกของเขาเนี่ยมันจะตกผลึกออกมาจากตัวเขาเองเลยนะมันจะหลุดออกมานะมันจะไม่เน่าไม่เสียไม่มีกลิ่นนะครับมันจะหลุดออกมาแล้วสิ่งนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเพชรตาแมวเพราะงั้นหายากมากไม่ใช่จะหากันง่ายๆ เพชรตาแมวนี่ถือว่าหายากมากนะถ้าใครท่านไหนมี เก็บไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าใครจะขอเช่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่าขายเด็ดขาดมันจะนำมาซึ่งโชคลาภวาสนาเป็นสิ่งของที่เรียกได้ว่านำมาซึ่งโชคลาภวาสนาเสน่ห์เมตตา อเนกอนันต์คุณค่าไม่รู้จบ นะฮะเพชรตาแมวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเขี้ยวโป่งฟ้านะครับหรือเขี้ยวเสือที่มันกลวงปกติเขี้ยวเสือเนี่ยมันตันนะครับ เอ่อเขี้ยวเสือที่มันกลวงเนี่ย มันก็จะมีรากฟันนะครับทะลุถึงปลายเขี้ยวเลยพอส่องปุ๊บจะเห็นรูเลย เขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้านะครับ ซึ่งสมัยก่อนมันก็มาจากเสือจริงๆนี่แหละ นะฮะแล้วเขาก็นำมาแกะเป็นเครื่องรางของขลังห้อยติดตัวนะครับส่วนใหญ่ที่ดังก็สายวัดหลวงพ่อปานนะครับวัดเขาเรียกวัดวัดคลองวัดรู้สึกจะเรียกว่าวัดคลองด่านวัดบางเหี้ยครับคือหลวงพ่อปานนี่แหละ นะฮะท่านสำเร็จวิชานี้มานะครับ ต่อมาถ้าเป็นเครื่องรางของขลังอีกลักษณะหนึ่งเราจะเรียกว่าเบี้ยแก้ก็ได้อันนี้เกิดจากการที่ทำเบี้ยแก้ขึ้นมานะครับถ้าจะต้องนำเบี้ยที่มันถูกต้องตามลักษณะโบราณผมไม่แน่ใจว่าฟันต้องครบหรือเปล่าฟันจะมีซี่ให้นับอยู่นะฮะ แล้วจะต้องทำการกุประหลอดนะครับวิชาโบราณเรียกว่ากุประหลอดคือท่านจะต้องทำให้ประหลอดนั้นเสมือนไร้น้ำหนัก ปกจิตเข้าไป แล้วกรอกประหลอดนั้นเข้าไปในเบี้ยแก้นะครับเอาชันปิดถักขึ้นมา เทปที่ถักขึ้นมาเอาชันปิดเอาเหล็กเอาสอดไว้ก็คือให้ให้สามารถร้อยเชือกห้อยคอได้นะครับนี่เขาเรียกเบี้ยแก้เบี้ยแก้ดีอย่างไรเบี้ยแก้ก็จะ แก้จากร้ายกลายเป็นดีพลิกสถานการณ์ แล้วรวมถึงที่เด็ดสุดเลยก็คือกันขุนไสยเวทมนต์ทุกชนิด นะฮะใครมีติดตัวไว้จะพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลานั่นเองครับเหมือนแก้เบี้ยมันแก้แก้พลิกตลอดเวลานะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีศาสตรานะครับเหล็กหรืออาวุธสมัยก่อนเนี่ยก็จะตีขึ้นมาด้วยวัตถุมงคลวัตถุอาถรรพ์ อย่างเช่นดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนก็ต้องใช้เหล็กถึงยี่สิบสองชนิดด้วยกันนะครับเช่นเหล็กพระธาตุปราสาทตะปูดอกเห็ดพระราชวัง เอ่อเหล็กยอดปราสาทยอดพระธาตุกิจทองแดงเงิน ตะปูผีตะปูโลงเงินปากผีอะไรพวกนี้เป็นของถูกบอกเป็นของอาถรรพ์ที่เขารวบรวมกันมานะครับแล้วก็ ตีขึ้นมาให้เป็น ปัจจุบันนี้คือมีดหมอนั่นเอง นะฮะมีดหมอนั่นเองเขาว่ากันว่ามีดหมอเนี่ยนอกจากแก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์แล้วนะครับป้องกันตัวแล้วยังสามารถที่จะใช้ทำร้ายศัตรูที่มีความหนังเหนียวได้นะครับคงกระพันชาตรีทำได้ สามารถใช้มีดตัวนี้ต่อสู้ได้นะฮะเขาเลยเป็นของที่เขาเขาเรียกไว้คัดของนั่นเองนะครับภาษาโบราณไว้คัดของนะฮะก็คือ ไว้สำหรับการ คัดของคู่ต่อสู้ที่เราที่แบบเฮ้ยเหนียวเหนียวเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้คัดออกไปได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอุลกามณีนะฮะก็คือนินเออเซอุกาบาตนั่นเองครับอุลกามณีเหล็กไหลเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับเหล็กไหลเป็นต้นเหล็กไหลก็จะไว้สำหรับ คงกระพันชาตรีให้พอนะเขาว่าบางทีเนี่ยยังแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย ถูกค้อนทุบไม่ตายนะบางคนเขาบอกว่าใครมีเหล็กไหลเนี่ยไม่ว่าท่านจะโดนของหนักกระแทกร่างกายแค่ไหนนะครับไม่มีตายไม่มีเจ็บนะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอันตรายที่รอบๆตัวท่านเนี่ย สูญสลายหายไปได้นะครับ แต่ถ้าถามในความคิดของผมนะ ถ้าหยิบพระเครื่องขึ้นมาได้สักสิ่งหนึ่ง นะฮะแล้วครอบคลุมปลอดภัยเลยนะ ผมแนะนำนะครับขอประทานโทษนะอันนี้ของท่านอาจารย์ต่าย หลวงปู่ทวดวัดช่างให้ จริงๆ พระเครื่องในชนิดชนิดหนึ่งในโลกที่เด่นทางด้านนิรันตรายนะครับป้องกันเครื่องขึ้นเครื่องบินเดินทางอุบัติเหตุทางรถทางเรือแคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องของอุบัติเหตุเลยนะหรืออุปัตถวเหตุทั้งปวงเนี่ยหลวงปู่ทวดช่างให้ครับ ถ้ามีถ้าหยิบได้หนึ่งองค์เลือกได้หนึ่งองค์ ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กันหมดนะฮะเพราะว่าครอบคลุมจักรวาลจริงๆนะครับปลอดภัยจริงๆนะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยของบางอย่างที่เป็นของทนสิทธิ์ก็ ยังมีอีกมากมายครับบางคนก็รวมถึงของเหลวจากสัตว์บางชนิดเช่นน้ำมันช้างนะครับน้ำมันช้างคือ เวลาเขาตกมันนะครับควานช้างที่เก่งๆสมัยก่อนนะอันนี้ผมไม่เคยเห็นของจริงนะแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะได้กันเนี่ยเขาต้องสะกดช้างนั้นให้นิ่งก่อนช้างตกมันนะ แล้วควานเก่งๆเนี่ยยืนเอาเปิดกระบอกแล้วก็ลองเลยครับผมคือไปลองที่ช้างเลยที่ตรงน้ำมันที่มันตกกันแหละเปิดได้กระปุกหนึ่งเต็มเสร็จก็ปิดไว้ ไว้ใช้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม นะฮะแล้วก็มักจะเอาไปผสมเสกด้วยวิชาช้างผสมโขง เอ่อทำเป็นเครื่องรางของขลังบดผสมใน มวลสารนะครับแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมานะครับตากให้แห้งเนี่ยครับก็คือกระบวนการทำของขลังสมัยก่อนสืบทอดกันมาจนทุกวันนี้เป็นพระพิมพ์อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ตายตัวนะครับแล้วพุทธศิลป์ก็ยังไม่ละเอียดเหมือนไม่มีเครื่องปั๊มแบบสมัยนี้ก็จะแกะกันมั่งปั้นกันมั่งนะฮะ มันก็จะเลยไม่ดูดูไม่สวยงามนะครับแต่มีคุณค่าในเรื่องของการผลิตแน่นอนนะฮะ ต่อมาอย่างเช่นน้ำตาปลาพยูนอย่างเงี้ยแต่ที่มา อันนี้ขอหลังไมค์แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวใครเอาไปทำตามมันไม่ดีนะครับเพราะว่าวิธีการเอามาค่อนข้างจะโหดนิดนึงน้ำตาปลาพยูนเนี่ยมันบางคนบางคนเอามาโหดจริงๆแต่ว่าตามตำราจริงๆเนี่ยจะต้องเอาจากแม่พยูนที่ลูกเขาตาย ธรรมชาติแล้วคุณคิดดูว่าไปกลางทะเลอ่ะแล้วต้องไปเห็นแม่พยูนที่ลูกเขาตายกลางธรรมชาติแล้วไปรอน้ำตาเขามาอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งซึ่งมันมันมันหามันไม่มันเป็นมันโหมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะครับแต่สมัยก่อนเขาว่าเขาทำกันอย่างนี้จริงๆนะฮะต้องไปเอาน้ำคือความโหยหาของแม่ต่อลูกเนี่ยทำให้สิ่งเหล่านี้มีพลังเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ผมไม่แนะนำให้ให้ไปทำเพราะว่าอย่างอื่นก็มีนะครับว่านเครือเครือเขาหลงว่านกาหลงอะไรมีเยอะแยะนะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาปลาพยูนนะโอ้ท่านจะต้องออกนอนแรมกลางทะเลไปไกลเผลอๆจะอันตรายชีวิตท่านเปล่าๆนะครับทำไม่ดีขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไม่ดีซะเปล่าเดี๋ยวจะอันตรายกันเปล่าๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกร็ดเหล่านี้เนี่ย นะครับ เป็นความเชื่อนะฮะผมในฐานะที่เป็นโหราจารย์คนหนึ่งนะเป็นโหราจารย์ก็อาจจะเวอร์ไปในฐานะเป็นอาจารย์โหรคนหนึ่งแล้วกันเป็นโหรคนหนึ่งแล้วกัน ผมศึกษาท่านในแง่ประวัติศาสตร์ และก็เคยพบเจอกับตัวเองบ้างในบางเรื่องนะครับเพราะนั้น ดวงก็ส่วนหนึ่งถ้าเกิดท่านคิดว่าดวงท่านไม่ดีนะฮะ ท่านก็ต้องหา ของมาช่วยครับ เช่นไอเทมของท่านอาจารย์ต่ายลูกพี่ผมเป็นต้นอย่างนี้นะฮะ ปลูกเสกมาแล้วนะครับปีเสียเอ่ยกิเลนเอ่ยนะฮะหรือกำไลหินเหล่านี้นะครับ หินไลหินเหล่านี้ที่ที่มีพลัง นะฮะมันจะช่วยทำให้ท่านเนี่ย มีโชคมีลาภเพิ่มพูนพลังของท่านได้นะครับหรือถ้าท่านชอบสวดมนต์เราก็มี นี่เป็นสร้อยประคำ นี่นะฮะเหมือนกันนะครับเราเราหาของเสริมได้นะฮะทีนี้ แล้วจะห้อยอะไรล่ะอาจารย์ แต่โอ๊ยผมไม่รู้ห้อยอะไรถ้าท่านทำราชการนะครับท่านเป็น เจ้าคนนายคนท่านก็ควรจะต้องห้อย สิ่งที่ แสดงถึงพลังอำนาจ ถ้าเป็น เทพท่านก็ควรจะต้องเป็นพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์ทรงครุฑ นะฮะหรือจะเป็นของขลังที่เกี่ยวข้องกับสิงห์เสือนะครับงาแกะทั้งหลายแหล่ก็ได้นะฮะหรือพระสมเด็จก็ได้นะครับพระสมเด็จก็ได้หนุมานก็ได้นะครับทำงานรับใช้ประชาชน รับใช้ ประชาชนนะฮะเป็นหนุมานคือต้องทำเพื่อส่วนรวมนะครับก็ได้เหมือนกันถ้าจะค้าขายเมตตาล่ะเยอะแยะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันก็ได้นะครับทำจากเนื้ออิทธิเจล้วนท่านก็ต้องไปสืบเอาว่าพระเครื่องเหล่านี้ ทำจากวัสดุอะไรอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าจะเป็น ในสายมหาเสน่ห์ล่ะโอ้มหาเสน่ห์นี่เยอะมากครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางสายอิทธิเจล้วนก็ดี บางทีก็เป็นอินนะครับอินก็ได้นะครับอินก็เป็นสายเสน่ห์เหมือนกันอันนี้หญิงชายเลยนะ ถ้าเกิดท่านทำธุรกิจกลางคืนผมแนะนำนะครับราหู นะราหูส่วนถ้าสายโหราศาสตร์แบบผมก็พ่อพระศิวะนะฮะถ้าท่านเป็นผู้หญิงล่ะอ้าวเป็นผู้หญิงท่านก็บูชาพระแม่นะครับพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวดี คนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะดนตรีงานบันเทิงนะครับก็เป็นพระพรหมก็ได้นะครับเป็นพระแม่ลักษมีก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเน้นไปทางพระพิฆเนศ นะฮะเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการนะครับเขาบอกว่าท่าลำทั้งหมดที่มีอยู่ในปัตตภีแห่งนี้นะโดยความเชื่อนะเกิดจากพระศิวะนะครับเป็นผู้ไล่ลำ แล้วนำพระศิวะพระศิวะเนี่ยก็บอกว่าอาพระพิฆเนศ จงนำไปบอกแก่ครุทั้งร้อยแปด เพื่อให้การเต้นเนี้ยแพร่ออกไป สู่สากลนะฮะเพราะงั้นเวลาเขาบูชา โขนละคร งานบวงสรวงละครก็จะต้องบูชาพิฆเนศก่อนนะครับและบูชาพ่อปู่ฤาษีด้วยนะฮะรวมถึงในบางกรณีถ้าเป็นครูดนตรีก็จะบูชาพระพิราบหรือครูตะโพนขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำไป นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคติของทางอินเดียเขานะฮะถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวในเทปหน้าเนี่ยผมจะนำมาบอกให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปของผมนะฮะใครสนสงสัยเรื่องเครื่องรางของขลังฤกษ์ผานาทีลงเสาเอกเสาโทที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์เหล่านี้ทั้งปวงเนี่ย สามารถติดต่อผมได้ทางช่องทางนี้ครับ นะครับอาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับเข้ามาทักทายเข้ามาได้ครับถ้าผมไม่ได้รับสายหรือไม่ได้ตอบท่านมีอย่างเดียวเลยคือผมติดลูกค้านะครับไม่ว่าง แต่ผมจะพยายามโทรกลับนะท่านถามแฟนคลับหลายท่านได้นะครับมีสนมีโอกาสสนทนากับผม นะฮะยังไงวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับจากใจที่ยังติดตาม ตัวผมแล้วก็ ช่องบ้านดาวนำโชคของเราอยู่นะฮะ ผมมีรายการกับอาจารย์ต่ายรายการเดียวนะครับ ไม่มีช่องอื่นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าติดตามอยากจะคุยกับผมหรือฟังสาระของผมเนี่ยอาจจะมีสาระบ้างไม่สาระบ้างแล้วปนๆกันไปนะครับ ใช้ ใช้น้ำบ้านดาวนำโชคของเราเนี่ยยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้ทุกท่าน ได้รับความรู้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลังของโบราณโบราณนะครับท่านคงไม่สามารถเรียนจากมหาวิทยาลัยได้นะเพราะไม่ได้สอนวิชานี้ นะฮะแล้วท่านลองไปดูที่บ้านท่านนะท่านเจออย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน โดยวัฒนธรรมของคนไทยท่านต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนครับเผลอๆอาจเจอเยอะด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับการบูชาเทพเพื่อเสริมโชคลาภสิริมงคล ทักผมมาได้นะครับสงสัยเรื่องเครื่องรางของขลังการสวดมนต์คาถาต่างๆทักผมเข้ามาได้นะฮะ อยากดูดวงก็ทักได้อยากให้ฤกษ์ก็บอกได้นะครับทำทำได้หมดเลย <laughs> ตอนนี้ทำได้หมดเลยนะฮะ นะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากที่ติดตามช anel ของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมีเลขเด็ดมาบอกอีกนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ